ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วยน้องพิง ยิ้มหวานนะครับ ยิ้มหวานยิ้มหวาน จ้าหรือยัง น้องพิง โอ้ยจ้าแบบคนจีนเลยนะฮะเนี่ยจ้าแบบคนจีนเลย น้องพิงนะครับ กี่ขวบแล้วครับ น้องพิงนี่ หนึ่งขวบเนาะหนึ่งขวบ น้องพิงหนึ่งขวบใช่ไหมคะ อ๋อน้องพิง น้องพิงโจ๊กตี๋น้อยนะครับ นี่ครับ น้องพิงโจ๊กตี๋น้อย
ค่ะขวดเล็กสิบบาทขวดใหญ่ยี่สิบสามขวดห้าสิบ จ้า
ว้าว ว้าวว้าวว้าว ได้แล้วใช่ไหมครับ โอเค ขอบคุณ